สิบเอ็ด วิธีที่ทำให้จนลงโดยไม่รู้ตัว เพื่อเป็นวิธีแนวทางให้คุณรู้ทัน หลีกเลี่ยงกับดักทางการเงินที่พบบ่อยเหล่านี้ และไม่หลงไปกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณจนลง หนึ่ง ใช้จ่ายเกินรายได้ที่มี ใช้จ่ายแบบเดือนชนเดือน ใช้ชีวิตเกินตัวอยากได้อะไรก็ซื้อตามใจไปหมด รูดบัตรเครดิตเป็นประจำ สุดท้ายต้องเป็นหนี้บัตรหมุนเงินไม่ทัน ติดกับดักทางการเงินออกจากปัญหาทางการเงินไม่ได้ สอง ไม่มีแผนการเงินหรือเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่รู้ว่าเก็บเงินไปเพื่ออะไร ทำให้ใช้จ่ายตามอำเภอใจ ไม่รู้จักบริหารความเสี่ยงในอนาคต ไม่รู้จักการเก็บออมเงินเพื่อใช้ในอนาคต ไม่มีความรู้ด้านการเงินการลงทุน ไม่ศึกษาหาความรู้ด้านการเงินการลงทุน สาม ไม่มีเงินสำรองฉุกเฉิน การมีเงินทุนสำรองไว้เมื่อยามจำเป็นที่ต้องใช้จ่าย นั้นเป็นเรื่องที่ดีเพราะไม่มีใครรู้เลยว่า วันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณ กรณีเจ็บป่วยหรือเกิดรถเสีย ตกงานเท่ากับต้องกู้เงิน ทำให้เป็นหนี้โดยไม่จำเป็น และเสียดอกเบี้ยไปโดยใช่เหตุ ดังนั้นหากคุณไม่อยากจนลง คุณต้องสำรองเงินไว้ใช้เมื่อยามจำเป็น ที่อาจจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาก็ได้ สี่ คิดว่าเรามีเงินก่อนค่อยเริ่มออม ผลลัพธ์คือไม่มีวันเริ่มออมจริงจัง เพราะหากคุณมัวแต่คิดว่าเงินเหลือจากใช้จ่ายก่อน แล้วค่อยเก็บออมคุณจะไม่มีวันเหลือเงินอย่างแน่นอน เพราะความมั่งคั่งต้องเริ่มจากเงินเล็กๆ พร้อมกับนิสัยและวินัยที่ทำประจำอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นจึงต้องเก็บออมก่อนใช้ ห้า ลงทุนโดยไม่ศึกษาหรือลงทุนตามกระแส เห็นคนอื่นรวยก็เทตามโดยไม่เข้าใจความเสี่ยง และไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังด้านการเงิน ของคนเหล่านั้นอย่างแท้จริง เช่นลงทุนในแชร์ลูกโซ่หรือสินทรัพย์เกินความรู้ที่มี เพราะทำตามกระแสโดยที่ตัวเองไม่มีความรู้ อาจทำให้คุณเสียเงินออกไปได้ง่าย หก ไม่เรียนรู้การบริหารหนี้ ผ่อนทุกอย่างทั้งที่ไม่จำเป็น ผ่อนของที่อยากได้ตามอำเภอใจ ใช้เงินแบบเดือนชนเดือนไม่มีเงินเหลือเก็บ จ่ายแค่ขั้นต่ำเท่ากับเสียดอกเบี้ยมากขึ้น ทำให้คุณไม่เหลือเงินไว้เก็บมากขึ้น เจ็ด ติดนิสัยใช้เงินแก้เครียด หากคุณมีนิสัยและอารมณ์ชั่ววูบอยู่บ่อยๆ ใช้เงินโดยไม่คิดวางแผนโดยการช้อปปิ้งติดแอปสั่งอาหารแก้เครียด เครียดเมื่อไหร่ก็ใช้เงินเกินความจำเป็นที่ต้องกินต้องใช้ หรือแม้กระทั่งติดแบรนด์หรูแบรนด์แพงทำให้ เงินหายไปไวแต่ปัญหาด้านการเงินไม่เคยหายไปเลย แปด ไม่ลงทุนในตัวเอง ไม่อัปเดตทักษะให้กับตัวเอง ไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้ทันตามกระแสโลก เมื่อโลกพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทำให้คุณตามโลกไม่ทัน และรายได้จึงไม่เติบโตตามโลกที่เปลี่ยนไป เก้า ไม่วางแผนภาษีหรือเกษียณ เสียภาษีโดยไม่ใช้สิทธิ์ลดหย่อน ทำให้สูญเงินไปโดยไร้ประโยชน์ อีกทั้งเมื่อตอนเกษียณไม่มีเงินใช้จ่ายเพียงพอ ต้องพึ่งลูกหลานรัฐบาลหรือคนอื่นอยู่เสมอ สิบ เชื่อว่าการเงินเป็นเรื่องของดวง ไม่พยายามวางแผนการเงิน เพราะคิดว่าโชคจะช่วย แต่ความจริงแล้ว ความมั่งคั่งมาจากการลงมือทำ ไม่ใช่โชคช่วยเพราะหากคุณนั่งอยู่เฉยๆ ก็คงไม่มีโชคอะไรหล่นทับคุณแน่นอน หากคุณไม่ลงมือทำอะไรเลย สิบเอ็ด ไม่กล้าปฏิเสธสิ่งที่เกินกำลัง เข้ากลุ่มเพื่อนที่ใช้เงินเกินตัว ไปกินไปเที่ยวในสถานที่ที่แพงเกินตัวอยู่บ่อยๆ จนลืมวางแผนการเงินใช้เงินไปโดยไม่เก็บ ซื้อของแพงเพื่อรักษาหน้าทั้งที่จ่ายไม่ไหวต้องรูดบัตรผ่อน เพราะไม่อยากปฏิเสธกลุ่มเพื่อนเหล่านั้น ทำให้คุณต้องกลายเป็นคนที่จนลงในท้ายที่สุด